คลิปนี้จะพูดถึงการคำนวณหาจุดคุ้มทุนของการจัดการอบรมโดยใช้ Excel นะครับ ก็ในการอบรมเนี่ยนะครับก็จะมีผู้เข้าอบรมนะครับระบุจำนวนไปนะครับที่เซลล์ B1 นะครับเข้ามากี่ท่านนะครับ ถัดไปนะครับก็มีค่าใช้จ่ายนะครับค่าห้องค่าวิทยากรนะครับค่าอาหารว่างนะครับ สมมติว่าค่าห้องเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 อัตรานะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่า เป็นห้องที่จุ1ถึง11 คนนะครับ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 1,000 นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น 12 ถึง 19 คนนะครับก็เป็นราคา 2,000 นะครับ แล้วก็อีกเรทหนึ่งก็เป็น 2,500 นะครับ ตามนี้นะครับมีอยู่ 3 เรทนะครับ ส่วนวิทยากรเนี่ยก็ตายตัวนะครับ 3,000 บาทนะครับ อาหารว่าง ก็คือ ขึ้นกับ จำนวนนะครับต่อหัวก็คิดเป็นราคา 100 แล้วกันนะครับต่อหัวนะครับ เพราะสูตรก็คืออันนี้ครับก็เท่ากับ จำนวนอบรมนะครับอันนี้นะครับคูณด้วย 100 นะครับ เดี๋ยวผมใส่ 1 ไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับสมมติว่าเข้ามา 1 คนนะครับก็จะค่าอาหารว่าง 100 นะครับ ค่าห้องนะครับก็จะเป็นสูตรเหมือนกันนะครับก็จะแปลตามค่าในเซลล์ B1 หรือเป็นแปลตามค่าของผู้อบรมเข้ามานะครับ ก็สูตร if นะครับใช้ if นะครับก็เช็คว่าถ้าเกิดว่าผู้อบรมเนี่ยนะครับน้อยกว่า 12 นะครับค่าห้องก็ 1,000 บาทนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เช็คต่อนะครับว่า อยู่ในช่วงที่น้อยกว่า 20 ไหมนะครับ ถ้าใช่ก็เป็นค่าห้องก็เป็น 2,000 นะครับ ถ้าเป็นสุดท้ายก็เป็นเรท 2,500 นะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสูตรของค่าห้องนะครับถ้า 1 คนก็จ่าย 1,000 นะครับถ้าเป็น 12 คนก็เป็น 2,000 นะครับถ้าเป็น 20 คนนะก็เป็น 2,500 นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็มารวมค่าใช้จ่ายนะครับก็เป็นการหาผลรวมนะครับของค่าห้องนะครับค่าวิทยากรและค่าอาหารว่างนะครับ โอเค นะครับถัดไปก็เป็นเรื่องของค่าลงทะเบียนนะครับ ก็สมมุติว่าเราคิดค่าลงทะเบียนไปที่ 400 แล้วกันนะครับนะคิดไว้ที่ 400 นะครับ แล้วก็ หากำไรนะครับก็กำไรก็คือ เกิดจาก ค่าลงทะเบียนนะครับต่อคนนะคูณด้วยจำนวนคนที่เข้าอบรมนะครับ ลบด้วยราคาค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ 4,100 นะครับอันนี้คือกำไรนะครับ ตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ นะครับถ้าเกิดคนมา 1 คนก็ขาดทุนไป 3,700 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Solver ใน Excel นะครับช่วยหาจุดคุ้มทุนให้เรานะครับว่าเนี่ยอยากจะรู้นะครับว่า ผู้อบรมเนี่ยต้องมา อย่างน้อยกี่คนเนี่ยถึงจะเริ่มมีกำไรนะครับ ก็ไปที่ตรงอันนี้ครับตรง Data นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ Analysis เนี่ยจะมีคำว่า Solver อยู่นะครับ ตรงนี้มันยังไม่มีให้ใช้นะโดย default นะครับต้องไปเปิดก่อนนะครับไปที่แท็บ File แล้วก็ไปเลือกที่ Option นะครับ แล้วไปที่ตรงนี้ครับตรง add in นะครับ แล้วก็มาที่ตรง go ตรงนี้นะครับ ที่ตรง manage Excel add in นะครับ ก็ไปเปิดตรงนี้ครับที่ตรง Solver add in นะครับ กดเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นปุ่มตรงนี้มาให้นะครับ ที่แท็บ Data ให้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราใช้ Solver ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะหาจุดคุ้มทุนนะครับ ก็คืออยากจะรู้ว่าเนี่ยผู้อบรมเนี่ยนะครับ ต้องเข้ามาอย่างน้อยกี่คนถึงจะเริ่มมีกำไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็กดที่ Solver นะครับ Solver นะครับ ก็ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจำนวนผู้อบรมนะครับเปลี่ยนค่านี้นะครับ ก็ไปเลือกนะอันนี้ก็เป็นเซลล์ B1 นะครับนะ B1 ก็คือเป็นเนี่ยนะครับผู้อบรมนะครับนะเปลี่ยนค่าในเซลล์ B1 นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดตัวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวก็คือต้องการเปลี่ยนค่าในเซลล์นี้นะครับเซลล์ B1 นะครับลองปรับค่าดูนะครับ ปรับค่าในเซลล์ B1 ดูนะครับ เพื่อให้กำไรเนี่ยนะครับ มันมีค่าน้อยที่สุดนะครับ ค่า min ตรงนี้นะครับ น้อยที่สุด แต่ว่ากำไรตรงนี้นะครับ มันต้องมากกว่า0ด้วยนะครับอาจจะลองเขียนดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ ก็ผมเขียนตรงนี้ไปแล้ว B1 นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็แก้เป็น B7 นะฮะคือกำไรนะครับกำไรต้องมีค่าน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าต้องมีค่ามากกว่า0นะครับ เดี๋ยวผมไป add ตรงนี้เอานะครับ มันก็อันนี้เบื้องต้นคืออย่างนี้ครับ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนค่าของผู้อบรมค่านี้นะครับนะเพื่อที่จะให้กำไรเนี่ยมันมีค่าที่น้อยที่สุดนะแต่ว่าให้มันมากกว่า0นะครับ ก็คือจะเริ่มคุ้มทุนแล้วไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใส่ใน ซึ่งคำว่ามากกว่า0ตรงนี้นะครับ เราจะไปเพิ่มในตรงนี้ส่วนของการ add ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ constraint นะที่เราต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือว่ากำไรเนี่ยมันต้องมากกว่า0นะครับ และอีก constraint หนึ่งนะครับก็คือว่าจำนวนผู้อบรมเนี่ยนะครับ ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยแล้วก็จะไป add ตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะลอง add ดูนะครับ add อีก2 constraint นะครับ กด add นะครับ ก็อันแรกก็คือบอกว่ากำไรนะครับ มันต้องมากกว่า0นะครับ น้อยสุดก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ต้องยังมากกว่า0นะครับนะอันนี้คือที่กรอกไปอันแรกนะครับ ค่ากำไรนะครับต้องมากกว่า0นะครับ กด add นะครับ ถัดไปจำนวนตรงนี้นะครับที่เซลล์ B1 ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีก1 constraint นะครับ อันนี้คือจำนวนผู้อบรมนะ ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็กด add เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด ยกเลิกไปนะครับ โอเคก็สรุปนะครับ ข้อมูลที่ต้องกรอกเข้าไปในตัว solver เนี่ยก็มีดังนี้นะ เดี๋ยวผม resize โอ้นะครับ เดี๋ยว นิดหนึ่งนะครับ ไปกด escape ซะงั้นนะครับ ให้สรุปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ผมต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ change นะ change จำนวนผู้อบรมนะฮะเซลล์ B1 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอใช้สีเดิมนะ ต้องการเปลี่ยนนะจำนวนผู้อบรมนะครับ เซลล์นี้นะครับ ซึ่งจำนวนตรงนี้นะครับจำนวนตรงนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าผู้อบรมเนี่ยต้องเข้ามาเป็นจำนวนเต็มนะครับ เป็น 1 คน 2 คน 3 คนนะครับ เปลี่ยนค่าอบรม เปลี่ยนค่าจำนวนคนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้กำไรนะครับ นะค่า B7 ตรงนี้นะครับกำไรตรงนี้นะครับ มัน มากกว่า0นะครับ เริ่มมีกำไรพูดง่ายๆนะครับ แต่เป็นกำไรที่น้อยสุดที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็จะเซตค่าอบรมเป็นสักเยอะๆไปเลยไงกำไรก็มหาศาลถูกไหมครับ เราก็ต้องมีการ limit ตรงนี้นิดนึงว่าเนี่ย เป็นกำไรที่น้อยที่สุด แต่ว่ามันเริ่มมีกำไรแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยกำไรมันมากกว่า0แล้วตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเงื่อนไขประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด solve นะครับ เขาก็จะบอกว่า นี่ครับต้องมี 17 คนนะครับ ถึงจะเริ่มเห็นกำไรนะกำไรคือ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสมมติ 17 ก่อนนะครับ ก็เป็น 100 นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น 16 เมื่อไหร่นะครับขาดทุนทันทีนะครับ นะอันนี้คือถ้าราคาเท่านี้นะ ราคา 400 นะครับ เรา ต้องมีคนสมัครทั้งหมด 17 คนนะถึงจะเริ่มมีกำไรเกิดขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนราคาใหม่นะครับ เป็น 350 นะครับ นะ แล้วก็ใช้ solver ช่วยแก้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นะก็ค่าเดิมนะครับ ก็กด solve ไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าอะไรเนี่ย cannot find solution เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าค่าลงทะเบียน350 นะครับ เดี๋ยวลองให้ solver ลองแก้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น1ก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งค่าเป็น 1 ก่อน แล้วก็ให้ solver ช่วยแก้อีกรอบหนึ่งนะครับ กด solve นะครับ นะเขาก็จะบอกว่า เนี่ย ต้องมีคนที่เข้าอบรมทั้งหมด 22 คน นะครับ ถึงจะเริ่มมีกำไรเกิดขึ้นนะครับถ้าเราตั้งค่าลงทะเบียนเป็น 250 นะครับ นะถ้าเราลองเปลี่ยนดูนะครับ บอกว่าอ่ะถ้าเป็น 21 ล่ะ ขาดทุนละนะครับ 22 พอดีเป๊ะนะครับ ถ้าเป็น 23 คนก็เริ่มมีกำไร นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราพูดถึงคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องของการใช้ solver นะครับ ตัวนี้นะครับใน Excel นะ เพื่อที่จะคำนวณหาจุดคุ้มทุนของการอบรมครับ ก็จะมี ที่น่าสนใจคือตรงนี้เรื่องของค่าห้องที่มันแปรตามจำนวนผู้อบรมด้วยนะครับ ซึ่ง Excel ตัวนี้ก็สามารถที่จะคำนวณหา จุดคุ้มทุนให้เราได้ครับ